สวัสดีครับ พบกับ SuperBike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์ SuperBike นะครับ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า Triumph Speed Triple 1200 RS กันนะครับ เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Triumph Speed Triple 1200 RS นะครับ หลังจากยั่วน้ำลายมาทั้งในแบบของคลิปและทีเซอร์ ตลอดจนถึงภาพตัวอย่างที่เผยให้เห็นสัดส่วนหน้าอกหน้าใจและบั้นท้าย เอ้ยไม่ใช่นะครับ ถังน้ำมันไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ แต่ว่าโมเดลใหม่นี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปฟังกันเลยดีกว่าครับสำหรับโมเดลนี้นะครับ เกือบจะเป็นลูกเมียน้อยอยู่แล้วนะครับ กับโมเดลระดับ Super Naked ที่ไม่ได้รับการอัปเกรดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลานานนะครับ จนเรานึกว่าจะไม่สนใจกันแล้วซะอีก มาคราวนี้ก็จัดใหญ่ใหม่ทุกมิตินะครับ ทั้งดีไซน์ทั้งขุมพลังแชสซีช่วงล่าง ตลอดไปจนถึงเทคโนโลยีต่างๆ เรียกได้ว่าทางค่ายคงจะตั้งใจจัดมาให้ biker กันอย่างเต็มที่นะครับผม เริ่มกันที่หน้าตาก่อนเลยนะครับ ตัวรถนะครับมีการออกแบบเส้นสายลายมัดกล้ามให้ดูclean clean และเฉียบคมยิ่งขึ้น แต่ทว่ายังคงไม่ทิ้ง DNA ของ Speed Triple แต่อย่างใด โดยดีไซน์ใหม่นะครับจะมีจุดเด่นที่ไฟหน้าและไฟท้ายใหม่ที่สวยงามหรูหรานะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับยังคงเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงเสียงกระเส่าเช่นเคย แต่ทว่ามีขนาดความจุที่เพิ่มมากขึ้นเป็น 1,160 ซีซี ให้แรงม้าเพิ่มมากขึ้น 30 ตัว กลายเป็น 180 แรงม้า และมีแรงบิดเพิ่มขึ้น 8 นิวตันเมตร เป็น 125 นิวตันเมตร นอกจากความจุของเครื่องยนต์จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ redline เองก็สูงขึ้นอีก 650 รอบนะครับ เป็นผลจากการที่มีการออกแบบให้มีแรงเฉื่อยในระบบน้อยลง 12%นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดของตระกูล Speed Triple เลยก็ว่าได้ครับ ออกมาจากเรื่องของความแรงนะครับ Triumph ยังคงใส่ใจในเรื่องของการควบคุมที่ดี ซึ่งจะต้องมีความคล่องตัว และแม่นยำสั่งได้ดังใจอีกด้วย งานนี้นะครับทางค่ายจึงทำการรีดน้ำหนักของรถลงอีก 10 กิโลกรัมนะครับทำให้น้ำหนักรถรวมของเหลวเหลือเพียง 198 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ในส่วนของแชสซีนะครับมีการออกแบบใหม่ปรับศูนย์ถ่วงใหม่นะครับตัวรถมีมิติที่เพรียวบางมากกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็มีแฮนด์บาร์ที่กว้างขึ้น ช่วยให้ขี่ได้ง่ายและคล่องตัวมากกว่าเดิม ช่วงล่างทั้งโช้คและเบรกก็จัดเต็มมาแบบพร้อมซิ่งในสนามได้เลยสำหรับระบบกันสะเทือนหรือว่าโช้คนะครับแน่นอนว่าเป็นของ Öhlins นะครับและเบรกก็เป็นตัวท็อปอย่าง Brembo Stylema นะครับซึ่งการันตีเรื่องสมรรถนะช่วงล่างว่าดีเยี่ยมอย่างแน่นอน และอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่ามีความไฮเทคจัดเต็ม เรียกได้ว่าสุดในตระกูลอีกด้วย จัดมาให้ทั้งเซ็นเซอร์วัดและประมวลผลแรงเฉื่อย ระบบเบรกแบบ Cornering ABS Cruise Control Traction Control ระบบกันล้อหน้าลอยตัว คันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ 5 โหมด Quick Shifter แบบ 2 ทาง ระบบ Smart Key แบบใหม่ หน้าจอเรือนไมล์สี TFT 5 นิ้ว แสดงผลได้หลากหลาย และสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานฟังก์ชันอัจฉริยะต่างๆ เสริมได้อีก เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งเบา ไฮเทค และยังสะดวกสบายครบถ้วนกระบวนความ งานนี้ต้องมารอลุ้นกันว่า ราคาเปิดตัวในไทยจะเร้าใจเหมือนตัวรถหรือไม่ คาดว่าไม่เกินปีนี้ได้ลุ้นกันแน่นอนครับสำหรับสาวก 3 สูบเสียงหวานครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และเข้าไปติดตามช่องทางต่างๆของ SuperBike Thailand ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Instagram หรือว่าทาง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ